โอเค ก็มาต่อนะครับกับผมนิวเตอร์ซียูวันนี้เราจะไปทำ quest เซียนสามเหมือนเดิมนะครับ ก็เป็น part ต่อแล้วก็เป็นของเวลต่อไปนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปกันที่ป่าแดนใต้ฮะ ป่าแดนใต้นะครับ ภารกิจต่อไปก็จะเป็นเลเวล เลเวล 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 เลเวลร้อยยี่สิบห้าครับ เดี๋ยวนะ ร้อยยี่สิบห้า เก้ากระบี่รวมหนึ่ง ไปกำจัดไอ้เข้ข้างสามสิบชิ้น อัญมณีแห่งความหลอกลวงกลับมาอีกแล้ว <laughs> อัญมณีแห่งความหลอกลวงกลับมาอีกแล้วครับ พี่น้องฮะ ไปกำจัดไอ้เข้ฮะ นะฮะ ภารกิจร้อยยี่สิบห้าครับ ไปกำจัดไอเค ไอเคเราไปทางเดิมใกล้กว่านะ ร้อยร้อยลีเนี่ยแหละ ลงทางหน้าใกล้กว่าครับ กำจัดไอเค สามสิบชิ้นนะฮะ quest มันแบบดูดูเดือดมากเลย นะครับ ในจังหวะที่แบบ เฮ้ย เข้าเกมยากนะครับ ปาตีเราก็ จัดไป สถานการณ์โควิด นะครับ สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้หลังนี่แบบ โอ้โห คลิปนี้นานแค่ไหนแล้ว บางคนดูคลิปเวอร์ชันเก่ากันนะครับผม ก็เออ เดี๋ยวเราจะพยายามทำเวอร์ชันใหม่ในการเปลี่ยนคลาสให้ เพราะว่าบางอันเนี่ย มันโดนแบบลดปริมาณ ลด อะไร ลดความยาก ลดการ drop ลดการจ่ายเงินไปแล้วนะฮะ วิชามารเดินสามตัว คือมันต้องมีความเชี่ยวชาญในการเดินสามตัวในระดับหนึ่ง เพราะว่าคลิปไม่ได้เป็นการตัดต่อ มันจะเป็นการบันทึกหน้าจอที่ผมสลับไปเท่านั้นนะ เพราะว่าผมใช้โปรแกรม Action นี่ฮะ ไอเคฮะ รอบนี้เราจะตีไอเค เดี๋ยวเราขอเช็คชื่อไอเคก่อน ว่ามันชื่อไอเคอีหยัง ไอเคในหน้าที่นี้คือไอเคแม่น้ำคลั่งฮะ ขอเก็บก่อน โอเค ไอเคแม่น้ำคลั่ง ตามหาไอเค บักเค มันมีตัวเดียวว่ะ บักเคสามตัว มีสามโตเลย โอ้ยตายตายตาย เจ็บปะเนี่ย เจ็บปะ โอ้โห ร้อยแล้วพี่น้องครับสามตัวเลย โอ้ยตายไปหนึ่ง โอ้ยได้แล้วครับอัญมณีแห่งความหลอกลวงชิ้นแรก เป้าหมายคือสามชิ้นครับ มอนร้อยสามสิบเอาแล้วบอย มันเริ่มตีหนักหน่วงอะดิ เฮ้ยแม่งตกใจคิดว่าตาย เห็นนะ กระบี่อัพ skill ไม่เต็ม ไม่ work skill เดียวดีกว่า ไอ้เคเยอะไปเปล่าวะ โอ้ย ตายตายตาย มันโดนเจ็บอะดิ ตอนนี้ได้กี่ชิ้นครับ ชิ้นเดียวสามสิบชิ้น งานหยาบว่ะ ไอ้ตรงนี้มีไอ้เคสี่ตัวนี่วะ กูคิดถูกคิดผิดวะเนี่ย เอ้ามาไม่ทัน ได้สองชิ้นแล้ว อีกตัวยังซื้อขายของอยู่เลยฮะ โอ้โห มากันแบบให้ฟักเลยเฮ้ยเฮ้ย เอาไง จะไปต่อหรือพอซัมนี่เนี่ยโหดวะ โคตรไอเคียม สี่ตัวเหรอสามตัว อืมสี่ เฮียมันเป็นจุดเวลนี่ว่ะ ถ้าสี่ตัวแบบนี้จุดเวลเลยเนี่ย จริงๆมันไม่ใช่จุดแบบพวกคนทั่วไปเขาแบบทำกัน แล้วแมยูจินกูจะทำยังไงวะเนี่ย quest ตีแต่ละตัวแม่งโอ้ยตายแล้วดุเดือดเหลือเกิน แมยูจินบาง บางมากใส่เซตเวลร้อยด้วยไอ้พวกนี้ก็ไม่ต้องถามนะทำ quest มาถึงขั้นนี้แล้ว ดูฮะเออยังอย่างน้อยก็ร้อยสิบมีบวก เดี๋ยวเราหมุนองศาให้แบบมันไม่เจอเข้มากเกินไปดีกว่า ได้ป่าวะ ให้มันมีแค่สองตัวก็พอไม่ต้องลากมาเยอะเกิน ให้เกิดเฉพาะโซนนี้ไง มึงจะคลานมาก็คลานมากูไม่ว่าอะไร เออสองตัวนี่พอไหวอยู่ อืมได้ได้ได้สองตัวกำลังดี นะฮะสามสิบชิ้นฮะตอนนี้เพิ่งได้ไป ห้าชิ้นฮะ โอ้โหงานหยาบเลยเว้ย นะครับผม โหดโหดโหด โอเคหนีไปกินข้าวมานะครับผมไม่รู้ว่า quest เสร็จยังเสร็จแล้วสามสิบชิ้นนะครับผม ก็เดี๋ยวนะไปไหนอะ โอเคป่าแดนใต้ ป่าแดนใต้นะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอขออนุญาต เซตไว้ก่อน มันจะได้ สะดวกในการวาร์ปพร้อมกัน เพราะว่ามันอันตรายฮะ โอเค มาหมดนะครับ ส่ง quest โอเคฮะ โอเค ครบแล้วทุก quest ทุกทุกตัวนะ นะฮะ โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลาไปก่อนกับผมนิวเตอร์ซียูไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่กดติดตามกด Subscribe กันนะครับผม แล้วเจอกัน